เราฝึกไปจนกระทั่งใจเข้าสู่ความเป็นกลางนะเป็นกลาง แล้วบุญบารมีทั้งหลายเราก็สะสมของเราไป เวลาวัด การปฏิบัตินะว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย เราไม่ได้วัดเป็นรายวัน เราจะวัด คล้ายๆเกรดเฉลี่ยนะเกรดเฉลี่ย คือจิตใจของเราจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ จิตใจที่เข้มแข็งเติบโตขึ้นมาเนี่ยเรียกว่ามันมีบารมีมากขึ้น นะมันสะสมมาจากการสร้างความดีนานาชนิดนะ เป็นพลังของจิต บางคนเจริญสติอย่างเดียวนะความดีอื่นไม่เอาเลยนะเจริญสติเจริญปัญญาอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่เอาเลยนะ เรื่องศีลเรื่องอะไรไม่เอานั่นเลย พวกนี้จิตไม่มีพลัง อย่างมีสมาธิบางคนก็ทำสมาธิเจริญปัญญาศีลไม่รักษา จิตจะไม่มีพลัง นะนั้นพลังของจิตตัวนี้มันเป็นมวลรวมเป็นพลังรวมจากความดีทุกๆอย่างที่สะสมไปไม่ว่าบารมีต่างๆนะ ถ้าสะสมบารมีต่างๆมากพอแล้วเนี่ยจิตจะเกิดพลังที่จะก้าวกระโดดนะจะเกิดเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนโคตรเปลี่ยนตระกูลได้พวกเราตอนนี้เรามีอยู่ในตระกูลเดียวกันทั้งหมดนะคือตระกูลปุถุชน นะเป็นปุถุชน เมื่อจิตมันมีบุญบารมีมากพอมีพลังมากพอนะแล้วเจริญสติเจริญปัญญามากพอเนี่ย มันจะก้าวกระโดดเปลี่ยนตระกูลไปนะไปอยู่ในตระกูลของโลกุตระนะตระกูลของพระอริยะ เราจะรู้สึกเลยว่าเรามีพ่อมีแม่ที่แท้จริงแล้ว พ่อแม่ของเราในชาตินี้ก็จริงนะเป็นพ่อแม่จริงแต่เป็นในชาตินี้ นะแต่พ่อแม่ของเราในสังสารวัฏเนี่ยคือพระพุทธเจ้านี้ เราจะรู้สึกว่าเรารู้แล้วว่าพ่อแม่ของเราคือใคร พี่น้องของเราคือใครจะรู้สึกอย่างนั้น เรารู้แล้วว่าบ้านของเราอยู่ที่ไหน พวกเราหลงออกมาจากบ้านคล้ายๆอย่างนั้นนะคล้ายๆเด็กหลงทาง เราเป็นเด็กหลงทาง เด็กบางคนหลงทางมานานจนไม่รู้ว่าตัวเองมีบ้านอยู่ พวกเราเนี่ยคือเด็กที่หลงทางมานานเราไม่รู้ว่าเรามีบ้านที่แท้จริงนะเราก็ไม่คิดที่จะกลับ นี่พระพุทธเจ้าในเมตตากรุณาสูงนะท่านอุตส่าห์ประกาศธรรมะออกมาลำบากขันมากเลยในการประกาศธรรมะเนี่ยคล้ายๆสอนวัวสอนควายให้ขึ้นต้นไม้นะไม่ใช่ง่ายนะสอน ให้คนละกิเลสนะ ดีไม่ดีมันก็แหวงเอานะโกรธเอา เมื่อท่านอุตส่าห์ทำท่านก็ชี้ทางให้เรา พอเราเริ่มเดินไปเดินไปนะ ถึงจุดที่เรารู้ความจริงแล้วว่าตัวเราไม่มีนะ รูปธรรมนามธรรมมีอยู่แต่ไม่มีเจ้าของไม่ใช่ตัวเรานะ การกระทำนะมีอยู่แต่ไม่มีผู้กระทำใจมันอย่างนี้มันรู้จักความจริงของธรรมะนะ มันล้างความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนล้างความ เห็นผิดในเรื่องวิธีปฏิบัตินะไม่งมงายนะหมดความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนะใจได้พระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันเนี่ยมันใช้เด็กหลงทางที่รู้แล้ว ว่าบ้านอยู่ที่ไหนแต่ยังกลับไม่ถึงบ้าน นะเรารู้แล้วว่าบ้านเราอยู่ที่ไหนนะรู้แล้วว่าพ่อแม่เราคือใคร รู้ว่าพี่น้องเรามีนะ คือบรรดาพระอริยะเจ้าทั้งหลาย แต่ว่าเรายังกลับไม่ถึงบ้าน เราก็จะเกิดความภาคเพียรนะมุ่งมั่น ศรัทธาของเราคราวนี้จะแน่นแฟ้นนะไม่คลอนแคลนนะ เราก็จะขยันภาวนาไปเรื่อย บางคนก็ใช้เวลานานหน่อยนะ อินทรีย์ไม่แก่กล้าใช้เวลาเจ็ดชาติ เจ็ดชาติสั้นนิดเดียวนะ เราเวียนตายเวียนเกิดนับชาติไม่ถ้วน บางคนก็สองสามชาติบางคนก็ชาติเดียว แล้วภาวนาไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ถึงบ้าน ถึงบ้านแล้วโอ้ย หาบ้านแทบตายบ้านอยู่ที่นี่เองนะ หา รอบจักรวาลนะอยู่ที่จิตที่ใจที่บริสุทธิ์ขึ้นมานี่เอง นะจะพบพระพุทธเจ้าตัวจริงนะ เราจะพบว่าพระพุทธเจ้ามีจริงๆแต่ว่าไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าที่ไปนั่งเข้าแถวนั่งสมาธิอะไรอย่างนั้นนะหรือนั่งบางสำนักก็นั่งเก้าอี้นะพระพุทธเจ้านั่งอย่างเงี้ย บางสำนักก็นั่งสมาธิกระดุกกระดิกไม่ได้ด้วยนั่งเหมือนรูปปั้น ไม่ใช่หรอก อะไรที่ยังเป็นรูปเป็นนามอยู่ไม่ใช่นิพพานนะ รูปเป็นนามไม่ใช่นิพพาน นิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นตัณหา สิ้นทุกข์สิ้นขันธ์นะแต่ว่ามีไหมสภาวะนั้นมี ก็คือภาวะที่สิ้นทุกข์สิ้นขันธ์สิ้นตัณหานั่นแหละนะ เวลาที่ตายธาตุขันธ์นี้แตกนะ พลังงานที่มีอยู่ทิ้งไว้ในโลกนะ ส่วนอมตะธาตุอมตะธรรมรวมเข้ากับพระนิพพานไป พระนิพพานไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงนะ เทศเยอะไปแล้ว พวกเราเริ่มตาแป๋วๆแล้วยากไป ฟังไว้ก่อนนะ แล้วก็ขยันภาวนา ทำให้ถูก สิ่งที่ผิดมีสองอันเองไม่ตึงไปก็หย่อนไป ตึงไปก็เพราะโลภ หย่อนไปก็เพราะขี้เกียจนะเพราะหลงโลก นะ ตึงไปก็เพราะโลภมากอยากดี อยากพ้นทุกข์ก็แค่นี้แหละ นะถ้ารู้เท่าทันจิตใจตอนนี้ตึงไปรู้ทันตอนนี้หย่อนไปรู้ทันมันก็เข้าทางสายกลาง เมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นก็ถูก ถ้าถูกแล้วมันก็เดินของมันไปเรื่อยๆนะ แต่ละวันบางช่วงก็เจริญบางช่วงก็เสื่อม แต่ว่าภาพรวมเนี่ย เราจะเติบโตขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งมันมีกำลัง ข้ามภพไปนะ